สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องคนรักสับปะรดสีและผู้ที่สนใจทุกท่าน รวมถึง เอฟ ซี ช่องเกษตรวาไรตี้ที่รักทุกคนนะครับ ห่างหายไปนานนะครับ หลายวันแล้วไม่ได้มาทำคลิปนะครับ วันนี้ก็เลยจะพาเพื่อนๆนะครับ มาดู ต้นสับปะรดสีนะครับที่ มีหน่อเกิดจากหน่อธรรมชาตินะครับ ไม่ได้เกิดจากการแทงหน่อที่บังคับ ซึ่งทำคลิปไปก่อนหน้านี้นะครับ เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดูนะครับว่าต้นสับปะรดสีที่ เกิดจากธรรมชาตินั้นนะครับ จะมีลักษณะอย่างไรพร้อมแล้วไปดูด้วยกันเลยครับ ต้นแรกเดี๋ยวพาเพื่อนๆมาดูที่ต้นนีโอชามเลยนะครับ เพื่อนๆครับ อันนี้ออกหน่อออกดอกแล้วเห็นไหมครับนี่ครับ ดอกเขาจะอยู่ตรงกลาง นะครับ นี่ครับ อันนี้เลี้ยงมาประมาณสองปีกว่าแล้วนะครับ นี่ครับเพื่อนๆเห็นหน่อไหมครับ อันนี้คือหน่อที่ ออกตามธรรมชาตินะครับ มีอยู่หนึ่งสอง สามหน่อครับเพื่อนๆให้หน่อเยอะเหมือนกันนะครับ อันนี้คือหน่อของ นีโอชามนะครับ ตามธรรมชาติ ใครที่ ไม่กล้าที่จะแทงยอดนะครับ ก็ รอเลี้ยงเขาให้เข้าฟอร์มแบบนี้นะครับ แล้วก็ ออกดอกด้านบนอย่างนี้นะครับ แล้วเขาก็จะ ให้หน่อด้านข้างแบบนี้นะครับ ได้สามหน่อเลยทีเดียวนะครับ แต่จะใช้เวลากว่าการ แทงยอดนะครับ แทงยอดนี้คือเข้าฟอร์มแล้วก็บังคับให้เขาออกหน่อเพื่อทำจำนวนได้เลยเอามาดูอีกต้นหนึ่งอันนี้ก็นีโอชามเหมือนกันครับ อันนี้คือดอกของเขานะครับเพื่อนๆ นี่ครับ หน่อธรรมชาตินะครับ เห็นไหมครับ หนึ่งหน่อ มีอีกไหมเอ่ย มีไหมครับ อืมมาหนึ่งหน่ออยู่นะครับแล้วเขาก็จะออกมาให้เรื่อยๆนะครับ อันนี้คือ หน่อของนีโอชามครับนี่ครับ หน่อก็จะแข็งแรงดีนะครับ สมบูรณ์ดี นะครับ เพราะว่าแม่พันธุ์เขาเต็มฟอร์มแล้วเห็นไหมครับทุกคนครับ โอเคครับ เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดูต้นต่อไปครับ อันนี้ก็จะเป็น นีโอ อะไรนะเนี่ยตัวนี้ก็ Victoria Secret ครับเพื่อนๆ อันนี้แก่แล้วเห็นไหมครับ ตัวนี้จะ ออกดอกตรงกลางมาได้สักระยะหนึ่งแล้วนะครับ เลี้ยงประมาณสอง ปีได้แล้ว ปีกว่าสองปี นี่ครับ ออกดอกแล้วก็จะมีหน่ออย่างนี้ครับ เดี๋ยวก็จะหักไปปลูกนะครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับ มีหน่อ หน่อธรรมชาติที่เกิดอยู่ด้านล่างไล่เรียงตามมาเลยนะครับ ถ้าใคร ทำใจไม่ได้นะครับ ที่จะ แทงยอดนะครับ ก็ ลองปล่อยให้เขาออกหน่อตามธรรมชาติดูนะครับ เพื่อนๆครับ เดี๋ยวพาไปดูอีกนะครับ นี่ก็สีต้น ทั้งหลายกำลังจะมาครับอ่ะ อันนี้ก็ เหมือนจะออกหน่อด้านบนนะครับออกยอดด้านบนแล้วก็ แตกแตกอ่าไม่ใช่สิจะออกดอกด้านบนแล้วก็มีหน่อด้านข้างครับเพื่อนๆนี่ครับ อันนี้คือเกิดตามธรรมชาตินะครับนี่ มีแทงยอดออก แทงหน่อออกด้านข้างอย่างนี้ครับ เราก็รอเขาออกรากครับ ก็จะได้แบ่งไปปลูกนะครับเพื่อนๆ นี่นะครับก็จะเป็น เล็บชมพูนะครับเล็บชมพู น่าจะเป็นตระกูลนีโอเหมือนกันครับเล็บเขาออกสีชมพูเห็นไหมครับตรงกลางเขาก็จะมีดอก ก็เก็บหน่อไปได้หลายรุ่นแล้วนะครับเอามาดูหน่อนี้นะครับมาดู ต้นนี้ ต้นนี้ก็ออกดอกตรงกลางแล้วเห็นไหมครับเพื่อนๆ ก็จะแทงหน่อออกด้านข้างให้นะครับแตกหน่อออกด้านข้างนี่ครับ หนึ่งหน่อ อันนี้ก็จะมาเรื่อยๆครับอันนี้ได้หนึ่งหน่อแล้ว มีหนึ่งหน่อครับเพื่อนๆเห็นไหมครับอันนี้ก็คือหน่อธรรมชาติเดี๋ยวก็จะมา ใช้กรรไกรหรือมือหักไปเลยนะครับเพื่อไปขยายพันธุ์ต่ออันนี้ก็คือวิธีการตามธรรมชาตินะครับ ให้เขา ออกเองนะครับสำหรับคนที่ ทำใจไม่ได้ที่จะแทงยอดของ สับปะรดสีนะครับเพื่อเอาหน่ออย่าง ต้น นีโอ นี่ครับ ต้นนี้ชื่ออะไรแล้วล่ะผมก็ลืมไปนี่ครับต้นนี้ก็เกิดจากการ การ ออกดอกตามธรรมชาติเหมือนกันครับดูครับเขาก็ผลิตหน่อมาให้เรื่อยๆนะครับ นะครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ หน่อด้านข้างนี้ออกมาหลายรุ่นแล้วนะครับได้เก็บไปประมาณ สองสาม รุ่นแล้ว นะครับต้นนี้ เห็นไหมครับเพื่อนๆครับ นี่ได้อีกสองหน่อครับ อันนี้ก็คือ เกิดจากธรรมชาติครับแต่จะใช้เวลาอยู่นะครับประมาณ สองสาม ปีได้นะครับ จนกว่าหน่อเขาจะเอ้ยต้นแม่เขาจะสมบูรณ์ นะครับเต็มฟอร์ม นะครับ นี่ครับเขาก็จะยังไม่ตายครับก็จะออก หน่อให้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนต้นโทรมจนไม่ไหวแล้วนะครับเราถึงจะเอาไปทิ้งนะครับ นะครับ นี่คือต้น ต้นนี้นะครับ ผมก็ลืมชื่อ <laughs> ลืมไม่ได้เรียกหลายวันแล้วนะครับนี้นะครับก็จะเป็น นีโอ บูตูตอครับไม้สีม่วงเห็นไหมครับตรงกลางเขาก็จะ ออกหน่อเอ้ยออกดอกนานแล้วนะครับมีดอก มาดูครับว่า อ่า นีโอบูตูตอที่ออกดอกธรรมชาติจะให้หน่อเยอะไหมนะครับออกหรือยัง นี่ครับ แล้วก็วิธีการดูหน่อนะครับเราก็ จะเปิดด้านล่างดูอย่างนี้นะครับ อ่ามีหนึ่งหน่อแล้วครับเพื่อนๆเห็นไหมครับอันนี้คือหน่อธรรมชาติที่เกิด นี่ครับ ที่ออกมาพร้อมกับ ดอกของเขานะครับนี่ครับ ก็รู้สึกว่ามีหนึ่งหนึ่งหน่อนะครับเพื่อนๆครับ เราก็รอให้เขา สมบูรณ์เต็มที่ถึงจะแยกไปครับ อันนี้ก็จะเป็น บูดูนีโอบูดูดอแบบ ออกดอกและหน่อธรรมชาติครับ ไม่ได้โดนแทงยอดมานะครับเพื่อนๆ ต้นสุดท้ายของวันนี้นะครับ ที่จะพาเพื่อนๆมาชมก็คือ Neo Amazing Grace นะครับ Neo Amazing Grace ซึ่ง ตอนนี้ก็ออกดอกนะครับ มีปลายยอดนะครับ เป็นสีชมพูสวยๆแบบนี้นะครับ New Amazing Grace ซึ่งออกดอกและก็มีหน่อทั้งสองต้นเลยนะครับ เพื่อนๆ มาดูนะครับ